เราก็จะพบกับเกม Voxelium นะครับ ผมเจอกับ Serpent Grants ผมเจอกับ Serpent Grants โอ้ยก็ได้ Wolf โคตรโชคดีนะครับผม ด่านนี้ได้ Wolf บอกเลยว่าโชคดีมากๆ เพราะว่า น้ำมันตักยากนะครับ มันเป็นด่านที่ตักน้ำยาก ได้ Wolf มานี่โชคดีเลยนะครับ เข้าทางเลย พอ Wolf สร้างน้ำได้ทันทีนะครับ ผิดกับเผ่าอื่น เผ่าอื่นต้องไปตักน้ำ
For the clan, for the pack, for freedom, for the clan.
สร้างตาม step นะครับ พยายามตาม step เชฟทำไมส่งน้ำไก่อย่างนี้ในตักนี่เราวางตรงนี้ก็ได้นะครับ โอ้นายส่งน้ำไกลเหลือเกิน
For the pack.
นี่ฮะ2 unit ขั้นต้นของ Wolf ที่ทรงพลัง
For the pack. For the wolf. For the pack. For freedom.
ไม่ก็ทำไมเผ่านึงเงียบจัง ไม่ก็ทำไมเผ่านึงเงียบจัง
For the clan.
ผมบุกเลยนะครับผม ตักน้ำหมดตรงนั้น
I follow.
ไปแล้ว
The trees sing. The wolf remembers. I am wolf. The wolf remembers. For the clan. For the wolf. I follow. For the clan. For the wolf. The wolf remembers. I
โอ้ โอ้ my god ตาย
I follow. Lead the way. For the clan.
โดนพิษนะครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ สิ้นชีพไปเรียบร้อย โอ้มันจะได้ตรงนี้แหละนะครับ <laughs> โอ้ my god โอ้หมาบาดเจ็บ เนี่ยหมาไม่เชื่องตีหมาตายเฉย โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับดูรับชมครับ สวัสดีครับ